คฤหาสน์หมื่นล้านพจน์อานนท์ถูกเรียกเด็กสลัม ทั้งบ้านมีเงินแค่600 บาทคฤหาสน์พจน์อานนท์ทนคนหนังไม่ดี 30 ปีกว่าจะมีหมื่นล้าน บ้านจนจากสลัมซอยทำงานหนักอีกด้านชีวิตของพจน์อานนท์ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้จัก หากพูดถึงพจน์แล้วหลายคนน่าจะรู้จักเจ้าของชื่อนี้เป็นอย่างดี เพราะว่านอกจากจะเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ไทยที่ผลงานอย่างต่อเนื่องมายาวนานเกือบ 30 ปี และสร้างผลงานไว้มากมายไม่ว่าจะเป็นหอแต๋วแตก หลวงพี่แจ๊ส 4G และอื่นๆ คุณพจน์ก็อาจจะเป็นผู้กำกับหนังไทยคนแรก และคนเดียวที่มีกระแสคนด่าหรือแอนตี้มากที่สุดเมื่อขยับตัวในโลกโซเชียล แต่ในความเป็นจริงแล้วก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งมุมที่หลายคนนั้นอาจจะมองข้ามชีวิตของผู้กำกับหนังไทยคนนี้ ชีวิตก่อนที่จะมาเป็นผู้กำกับก่อนหน้านี้พี่มาจากครอบครัวที่ยากจน บ้านอยู่สลัมซอยนานาใช้ชีวิตแบบเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย เสิร์ฟอาหารขายไม้ขีดรับจ้างกระเป๋ารถเมล์ก็เคยเป็นทำได้ทุกอย่าง เงินเดือนเดือนละ 600 ถึง 800 บาท พอจบม.6 เราจะเรียนมหาลัยแล้วก็ไม่มีตังค์เลยเลยต้องเรียกเรียนที่รามคำแหง จากนั้นก็มีคนชวนเราไปถ่ายแบบชีวิตเราก็เริ่มเปลี่ยนไป พอทำไปสักพักหนึ่งเราก็รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้ และในปีพ.ศ. 2538 ทำเงินสูงเกือบ 50 ล้านบาท แล้วอาชีพผู้กำกับหนังพจน์อานนท์มองว่ารวยไหม ถ้าเราทำความรู้จักใช้เงิน เซฟเงินมันก็รวยนะ เราทำงานมาเกือบ 30-32 ปี เราก็มองว่ามันรวยได้ถ้าเรารู้จักประหยัด แต่ผู้กำกับจริงๆ ส่วนใหญ่จะไส้แห้ง อย่างของพี่เนี่ยไม่ได้เป็นผู้กำกับอย่างเดียว เป็นบรรณาธิการนิตยสารเธอกับฉันด้วย ก็เลยมีเงินเก็บ ตอนหลังมาเป็นพิธีกรอีกก็เลยมีเงินเก็บมาเรื่อยๆ รวมแล้วถ้าถามว่าอาชีพผู้กำกับทำเป็นอาชีพได้ไหมก็ทำได้ แต่ถ้าถามว่ารวยไหมมันก็แล้วแต่คน ส่วนหนังที่กวาดรายได้มากที่สุดก็คือหลวงพี่แจ๊ส 4G รวมทั้งประเทศก็ 500 ล้าน อยากให้คนจำพจน์อานนท์แบบไหน พจน์อานนท์ก็ได้ตอบว่าถ้านึกถึงพจน์ก็น่าจะมีคนที่ชอบและไม่ชอบ การที่หนังเราได้เงิน 50 ล้าน100 ล้านเนี่ยมันไม่ใช่คน 10-20 คน มันแล้วแต่เลยว่าเขาจะนึกยังไง แต่พี่คือผู้กำกับที่ทำมาหากินเลี้ยงดูลูกน้อง 30-40 ชีวิตคนหนึ่ง ไม่ใช่ผู้วิเศษวิโสไปมากกว่าคนอื่น ถ้าถามว่าทำไมถึงมีงานกำกับหนังเยอะก็เพราะว่าเราซื่อสัตย์ต่อหนังของเราก็เลยมีคนจ้างเราทำหนังอยู่บ่อยๆ นี่ก็คือพจน์อานนท์เนี่ยแหละ และนี่คือเรื่องราวชีวิตเรื่องเงิน และงานของพจน์อานนท์ผู้กำกับหนังที่อยู่คู่ฟ้ากับวงการภาพยนตร์ของไทยเรามาเกือบ 30 ปี เห็นไหมล่ะคะ ตั้งแต่คนที่อยู่ในวงการก็เคยมีชีวิตที่ลำบากมาก่อน คนที่ประสบความสำเร็จได้ก็คือคนที่ต่อสู้และไม่ยอมแพ้กับชะตาชีวิต